สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับ California หนึ่งเก้าเก้าสอง อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น Hearts of Iron โฟร์ อีกแล้วนะครับ แต่จะไม่ใช่คอนเทนต์สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์สำหรับทุกคน ทุกคนดูได้นะครับ เห็นชื่อคลิปก็คงจะกดเข้ามาดูกันแล้วล่ะ ก็คงจะรู้ว่าคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการนำไคเซอริน Prince Victoria Louis นะครับ ขึ้นครองราชย์ในเยอรมนีนะครับผมอ่าซึ่งหลายคนอาจจะทราบแล้วนะว่า Hearts of Iron เนี่ย นอกจากสายฟาสซิสต์ระบอบเผด็จการของฮิตเลอร์ที่สามารถไล่ตีประเทศอื่นๆได้นะครับ จริงๆมันมีสายทางขวาด้วยถ้าซื้อ ดี แอล ซี ไว้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ดี แอล ซี ที่เป็น Götterdämmerung ในปัจจุบันเนี่ย จะมีทางขวานะครับ ซึ่งเราสามารถอัพออกมานะครับ แล้วก็นำระบอบกษัตริย์ในเยอรมนีกลับมาได้นะครับ สมบูรณาญาสิทธิราชย์โดยเฉพาะก็ พระเจ้าวินเฮมที่สองเนี่ยให้เขากลับมาครองบัลลังก์ได้เนาะเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ เอาตัว Secret นะครับ นั่นก็คือ จักรพรรดินี วิกตอเรียหลุย ขึ้นมาครองประเทศเยอรมนีเนาะซึ่ง อ่าจริงๆไม่ได้ Secret ขนาดนั้น แต่ว่ามันมีสายการเล่นหนึ่งที่จะถูกโผล่ขึ้นมาด้วย เขาเรียกว่า National Focus หนึ่งที่มันซ่อนไว้นะครับ นั่นก็คือการสถาปนาจักรพรรดิจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อลงมาจากตัวโฟกัสหลักนะครับ ซึ่งถูกซ่อนไว้นะครับ ไม่ได้มีอยู่ใน หน้านี้เนาะเห็นไหมคือเราจะต้องทำให้อ่าจักรพรรดินีวิกตอเรียขึ้นครองราชย์ให้ได้ก่อนนะครับ ทีนี้ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไม่เสียเวลาเนาะตามประวัติศาสตร์อย่างที่คนทราบนะครับว่า จักรพรรดิวินเฮมเนี่ยหนีไป อ่าเขาเรียกว่าที่ประเทศเขาเรียกว่าหนีไปกบดานลี้ภัยอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ไม่ได้กลับมาที่ประเทศเยอรมนีอีกเลย จนกระทั่งพระองค์เสียชีวิตนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเยอรมนีก็ขึ้นครองราชย์ใช่ไหมอืมแล้วก็ไม่ไม่ได้กลับมาอีกเลยอ่าตัวของราชวงศ์เนี่ยก็กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วทั้งยุโรปบางคนก็ไปอเมริกาหรืออะไรเงี้ยก็จะมีพระนามของเครือญาติอยู่สองคนนะครับที่ Hearts of Iron โฟร์ เนี่ยได้ add เข้ามานะครับผมนั่นก็คือพระเจ้าวินเฮมที่สามนะครับซึ่งคนนี้เป็นลูกของวินเฮมที่สองนะครับเป็น ผู้ชายนะครับเป็นบุตรชายกับอีกคนหนึ่งก็คือ Prince Victoria Louis ซึ่งเป็นคนสุดท้ายในลำดับญาติ น่าจะใช่เนาะคือในในการสืบราชบัลลังก์เนี่ยนะครับซึ่งเยอรมันเนี่ย ไม่ได้กำหนดไว้ด้วยนะว่าพระองค์สามารถขึ้นได้นะครับแต่ว่า Hearts of Iron โฟร์ เนี่ยได้เพิ่มพระองค์ขึ้นมานะผมแล้วพระองค์ก็มีชีวิตอยู่อยู่ยาวจนถึงช่วงปลายสงครามเย็นด้วยนะฮะก็ น่าสนใจนะครับแล้วก็ Hearts of Iron โฟร์ เนี่ยมี เขาเรียกว่า ดี แอล ซี ไม่ใช่ ดี แอล ซี สิเขาเรียกว่า Achievement ที่ ทำขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเก็บตัวละครผู้หญิงได้ใน Achievement นั้นๆอะไรเงี้ยเนาะทีนี้ เนาะผมไม่ได้พาไปถึงการเก็บ Achievement Achievement มันต้องเล่นผู้หญิงยึดโลกอะฮะ feel ประมาณนั้นอะซึ่งมันยากนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนำ จักรพรรดินีขึ้นครองราชย์อย่างเดียวพอ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยพวกท่านไปเล่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำอะไรบ้าง การเตรียมตัวอย่างแรกนะครับ ก็คือเราจะต้องลบทหารออกให้หมดนะฮะ เหตุผลว่าอะไรทำไมต้องลบทหารออกให้หมด เพราะว่าการเมืองสงครามกลางเมืองเยอรมนีมันไม่เหมือนสงครามกลางเมืองของประเทศอื่น เกิดสงครามกลางเมืองปุ๊บจะมีทหารที่สนับสนุนระบอบ ของทั้งสองระบบโผล่ขึ้นมานะครับ ก็คือพวก เอส เอส ที่สนับสนุนนาซี แล้วก็พวก ทหารราบอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นทหารของกองทัพบก สนับสนุนฝั่งนิยมเจ้าก็จะขึ้นมาอยู่ฝั่งเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีทหารทิ้งไว้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรใน ในการเล่นสงครามเยอรมัน เพราะเดี๋ยวก็จะมีทหารโผล่ขึ้นมาอยู่ดี เดี๋ยวเราค่อยผลิตหลังจากนั้นจะทำให้เราชนะสงครามกลางเมืองได้ง่ายกว่านะครับ ต่อมานะครับเราจะต้องอัพโฟกัสออกทางขวาเนาะ Tend to the future of Germany นะครับ แล้วออก monarchist settlement revive the Kaiser and return the Kaiser นะครับ ทีนี้การ return the Kaiser หรือการดึงพระเจ้าไคเซอร์กลับมานะครับ จะต้อง ทำภายใต้ condition หนึ่งนะก็คือเราจะต้องเอาทหารออกอีกรอบหนึ่ง เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีทหารอยู่ในประเทศเราเนี่ย มีโอกาสที่เนเธอร์แลนด์นะครับ จะส่งพระเจ้าวินเฮมกลับมาโดยที่ไม่ขัดขืนอะไรเลย สิ่งที่เราต้องการก็คือเราไม่ต้องการได้พระเจ้าวินเฮมที่สองครับ พระเจ้าวินเฮมที่สองคือคนพ่อคนเก่าเนี่ย เราต้องการให้เนเธอร์แลนด์รั้งตัวเขาไว้เพื่อที่จะได้พระเจ้าวินเฮมที่สาม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถปรับเปลี่ยนกฎการขึ้นครองราชย์และกดดันให้วินเฮมที่สามเนี่ยลงนามในการ เปลี่ยนคนเขาเรียกว่า ลงนามในคนที่จะขึ้นมาเป็น ราชวงศ์คนต่อไปเป็นผู้นำประเทศเป็นกษัตริย์คนต่อไปของประเทศผมก็ใช้คำราชาศัพท์ไม่ถูกอะประมาณนี้อธิบายจะไม่ถูกแต่เดี๋ยวไปเห็นภาพแล้วจะเข้าใจนะครับ ก็ทำประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นะครับ แก้ไขนิดนึงนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดลบทิ้งไปนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะฮะ ลดถังด้วยนะครับ เหลือไว้แค่ปืน support equipment ปืนใหญ่แล้วก็รถบรรทุกรถบรรทุกก็ลดลงแค่คันเดียวนะครับ เราใส่ทุกอย่างไปที่ปืนเพื่อที่จะเพิ่มการผลิตปืนให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ ก่อนเลยอย่างแรกอย่างอื่นค่อยว่ากันนะผมหลังจากนั้นพอเราอัพโฟกัสมาแป๊บนึงเนี่ยจะมี โฟกัสเขาเรียกว่าอีเวนต์ขึ้นมาถามเราว่า เราอยากจะ ดึงกองทัพเรือเข้ามาร่วมในการปฏิวัติครั้งนี้กับเราไหมการยึดอำนาจกับเราไหมนะครับถ้าสมมติว่าใครอยากเล่นไปที่สาย Eric Raider เป็นผู้นำประเทศแม่งมี achievement อันนี้ด้วยนะฮะคือใครอยากได้กองทัพเรือผู้บัญชาการกองทัพเรือที่ชื่อว่า Eric Raider ขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศให้กดอันแรกนะครับแล้วไม่ต้องทำตาม condition ของมันคือการ สร้างกองทัพเรือขึ้นมาใหม่ด้วยการอัพทางขวา นะครับผมหลังจากนั้นพอผ่านไปประมาณสองปีนะครับสงครามกลางเมืองจะเกิดแล้วเราจะได้เล่นอีกครั้งหนึ่งเป็นฝ่าย Eric Raider ถ้าเล่นตรงนั้นจนจบ นะครับ เราก็จะ ได้ผู้บัญชาการกองทัพเรือ ของเราที่ชื่อ Eric Raider ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศแทนนะครับก็จะคือก็ต้องทำสงครามกลางเมืองซ้ำกันอีกหลายๆรอบนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าใครจะเล่นระบบกษัตริย์แบบผมวันนี้ก็คือเอาวิกตอเรียหลุยขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศเลือกอันล่างครับคือปล่อยมันไปเถอะ คือ ฝ่ายกองทัพเรือไม่จำเป็นต้องเข้ากับเราก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องอัพทางซ้ายนั่นเอง เนาะออกมาทางการไปเป็นพันธมิตรกับประเทศอังกฤษ เพื่อเอา title นะครับหรือว่าตำแหน่งใน ราชวงศ์ของแบบแบบเดียวกับอังกฤษคืนมาเป็นฝั่งของเรา ตอนนี้เราถูกริบอยู่ตามปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ รัฐสภาของอังกฤษนะครับ ขอ อ่าลงนามเขาเรียกว่าไงอะลงคะแนนเพื่อที่จะริบยศ เชื้อพระวงศ์ทั้งหมดของฝั่งเยอรมันนะครับ จากการที่เขาเป็นศัตรูกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะไรเงี้ย เราต้องการพยศนั้นคืนด้วยเพื่อทำให้เกิดอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันคืออีเวนต์อะไรนะครับ ทีนี้ มาถึงตรงนี้ละ Rally the Wehrmacht นะครับ ตอนนี้คือ สี่สิบเก้า วันแล้วนะฮะ มันมีวิธีการหลบสงครามกลางเมืองอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาไม่เรียกว่าการหลบสิเขาเรียกว่าการทำให้สงครามกลางเมืองมันง่ายขึ้นนะครับ คือการส่งอาวุธเข้าไปในตลาดโลก อันนี้มันเคยทำได้ในอดีต แต่ปัจจุบันผมไม่รู้มันยังทำได้ไหมนะครับ ก็คือในช่วงที่มันใกล้จะเกิดสงครามกลางเมืองนะครับ อย่างเงี้ย ก็คือตอนเนี้ย สักประมาณ หกสิบแปด วันนะ หกสิบแปด วันเนี่ย ในเกมเนี่ยนะครับ ห้า หก หก เจ็ด หก แปด นะครับ แล้วเราย้ายพวกอาวุธของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ กดไปที่ Sell Equipment เนาะ แล้วก็ย้ายอาวุธทั้งหมดของเราเลย ขึ้นไปอยู่บนตลาดโลกเนี่ย นะครับ วางขายในราคาที่สูงที่สุด นะครับ แล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้น พอสงครามกลางเมืองเกิดเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้อาวุธครึ่งหนึ่งกลับมานะครับ เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าอาวุธอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะไม่ถูกส่งไปที่บอท มันอาจจะหายไปเลยอะฮะ ซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ายังใช้ได้ไหมนะครับ เนื่องจากว่ามันเคยใช้ได้ในแพทเก่าๆ เออ ปัจจุบันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราดูนะ เกิดสงครามกลางเมืองปุ๊บนะครับ เราก็ดึงอาวุธคืนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องขายให้ต่างประเทศนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะ พออาวุธคืนเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีอาวุธใช้ไงนะครับ แล้วก็ ทำการสร้างทหารเพิ่ม สิบเอ็ด หน่วยนะครับ ทั้งหมด สาม ชุดโดยประมาณเนาะ อัพโฟกัสต่อไปนะครับ ซึ่งจะเป็น Rally the Nation นะครับ ก็ได้ เนาะ แล้วก็
Ihre Befehle.
ทหารของเราที่เกิดมาใหม่นะครับ จากการที่เกิดสงครามกลางเมืองเนี่ย ให้เราทำการเลือกนายพลที่มีค่าพลังป้องกันสูงที่สุดก่อน ซึ่งตอนนี้ผมให้อัลเบิร์ต ไคเซรินนะครับ มาทำหน้าที่พร้อม กับ
Bereit zum Ausrücken.
ผู้บัญชาการสูงสุดเป็นออกแมคเคนเซนนะครับ
Angetreten.
บุคคลคนนี้นะครับ แล้วก็ให้วางกำลังตามแนวชายแดนไว้โดยที่ยังไม่ต้องบุกอะไรนะครับ เพิ่มกองทัพอากาศเข้าไปในพื้นที่นะครับ แล้วก็ให้มันแอสไซน์อยู่กับ นายพลคนนี้ เนาะ แล้วก็รอเวลาจนกว่าเราจะ สามารถสร้างทหารได้นะครับ สร้างไว้ช่วง กลางนะครับ ตรงนี้ก็ได้ เนาะ เอา political power ไปใส่ที่นายพลเฟอร์ดินานด์นะครับ ผู้บัญชาการสูงสุดที่ปรึกษาทางด้านการทหารเฟอร์ดินานด์เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับทหารราบ แล้วก็ Army Organization เพิ่มนะครับ อ่า ประมาณนี้ หลังจากนั้นกดเดินเวลาแล้วปล่อยมันไปสักพักจนกว่าเราจะได้ทหารมาเพิ่มนะครับ รีบเอาทหารลงนะ รีบเอาทหารลงให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ คำถามเรื่องการดึงคอมมิวนิสต์กลับบ้านให้เลือกอันล่างนะครับ ถ้าใครไม่เล่นสายคอมมิวนิสต์ไม่ต้องเลือกนะ เลือกอันล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่นายพลเพิ่มขึ้นไปหนึ่งคนนะครับ ก็คือคนที่ชื่อว่า Further Warblock นะครับ คนนี้มีพลังโจมตีห้า เนาะ วางแนวรบใหม่ฮะ โดยให้แนวรบนี้ อยู่ประมาณ จุดกึ่งกลางระหว่างประเทศเช็กกับเรานะครับ เพราะอะไร เพราะเราจะบุกเขาไงฮะ แล้วเราจะบุกโดยใช้จุดกึ่งกลางระหว่างเช็กเป็นจุดตัดระหว่างสองกองทัพเหนือและใต้ให้เราสามารถขยี้เขาได้นะครับ วาดแผนการรบขึ้นมาก่อนแต่รอทหารให้ได้สักสิบเอ็ดก่อนนะฮะแล้วค่อยบุก ตอนนี้คือผมยังได้ไม่ครบรอกำลังผลิตอยู่ เนาะ เราไม่ต้องบุกเพิ่มเพราะว่างั้นเราจะใช้ปืนเยอะนะครับ แล้วเราจะเสียปืนไปโดยใช่เหตุด้วยนะครับ หลังจากอัพ Rally the Nation เสร็จเราจะได้ Reform the Parliamentary Wing ให้เรียก The New Bismarck Jugend นะครับ จะได้ buff เนาะอันล่างก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ชอบไม่ได้เล่นประชาธิปไตย ผมเลือกอันบน นะครับ แล้วก็ไปอัพการปฏิรูปเศรษฐกิจให้เป็น prioritize on economic growth นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้รบกับใครเยอะขนาดนั้น save นี้จะแค่มาสอนผู้เล่นทุกคนในการได้หลุยส์วิกตอเรียเท่านั้นนะครับ ทหารไม่ต้องรอให้ มันฝึกจน ครบนะครับ แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาลงได้เลยเนาะพอทหารทั้งหมดเข้าประจำที่อุปกรณ์อาวุธพร้อมสั่งโจมตีได้เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องมุ่งโฟกัสคือการพยายามเจาะแนวของศัตรูให้ได้ไวที่สุด เพื่อที่จะล้อมศัตรูไว้นะครับ แบบนี้ ถ้าตัดตรงนี้ได้ก็จะเหลือแค่ช่องเดียว ถูกไหม ไปเลยให้ไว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  แนวรบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ออกไปทางซ้าย National Focus เนาะ Develop the Modern Maneuver Warfare อ่า แล้วก็พยายามล้อมจับทหารของศัตรูที่มันถอยไม่ทันด้วยนะ ก็เป็นวิธีการชนะสงครามกลางเมืองที่ดีมากอีกวิธีหนึ่งนะครับ
Zeigt es ihnen!
โอเค ผม ออกคำสั่งให้มันบุกลงล่าง มีทหารติดวง รอบยิงได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ระหว่างที่รบนะครับ มีโฟกัสหนึ่งที่ อ่า มี decision หนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องกดก่อนนะ ก็คือเลื่อนลงมาข้างล่างครับ Sharpen Air Safety Regulation นะครับ มันคือการเพิ่มระดับความปลอดภัยในเรื่องของอากาศยาน นะครับ เข้าไปมากขึ้น อันนี้เป็น debuff ที่เยอะมากใช่ไหม แต่ใจเย็นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าสิบห้า วันเป็นอันที่เราต้องกดเพื่อทำให้เกิดอีเวนต์ในการดึง วิกตอเรียหลุยกลับมา เพราะฉะนั้นกดด้วยนะครับ กดด้วยจำเป็นต้องกดนะ โอเค หลังจากที่เราแบ่งศัตรูได้แล้ว เราก็เริ่มเดินแผนใหญ่เลยนะครับ ก็คือ สั่งบุกจากทั้งสองฝั่งบนและล่างนะครับ และให้นายพลทั้งสอง บุกเลยนะครับ เราจะขยี้กองกำลังของศัตรูกัน เรื่องกองกำลังทหาร ก็ปล่อยมันผลิตไปก่อนครับ โอเค แล้วก็ทหารเรามันอาจจะขาดอาวุธเยอะใช่ไหม เอ้ย เขาเรียกว่ายังไงล่ะ ขาดแบบ supply ใช่ป่ะครับ เรากดเอารถบรรทุกให้มันไปนะครับ เป็นรูปรถบรรทุกสามอันเพื่อเพิ่มความ เขาเรียกว่าความสำคัญในการลำเลียงเสบียงให้มากขึ้น เราก็จะมีอาวุธที่ใช้รบเยอะขึ้น กองกำลังของเราก็จะไม่ยืนนิ่งอยู่เฉยๆนะครับ ทีนี้พอเราเห็นช่องว่างนะครับ อย่ายืนอยู่เฉยๆนะ รีบนำกองกำลังบุกเข้าไปครับ เพื่อที่จะได้ทำการล้อมศัตรูให้ได้เร็วที่สุด เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ตอนนี้
Bereit zum Ausrücken.
สงครามกลางเมืองเยอรมนีจะจบเร็วหรือช้าเนี่ย ขึ้นอยู่กับการที่กองกำลังศัตรูมันถูกล้อมเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับ
Ausrücken! Zeigt es ihnen!
ทางนี้ก็คือฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งช่องโดนล้อมนะครับ อันนี้ก็จะล้อมอีก Russia Legacy นะครับ เป็นทางสายปืนใหญ่ ถ้าใครชอบเล่นปืนใหญ่ก็เลือกทางนี้เนาะ ผมชอบ โอเค ก็กลับไป Up the Currency Reform นะครับ
Zuhören!
มีโอกาสที่หลังจากที่เราจบสงครามกลางเมืองช้าจะมีกบฏเกิดขึ้นอีกตัว แต่ตรงนั้นไม่เป็นไรนะ ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ มันเป็นกบฏที่กากมาก ปล่อยให้มันเกิดไปก็ได้นะครับ
Weiter, weiter!
ตอนนี้เรามีกองกำลังศัตรูบุกเข้ามานะครับ แต่เดี๋ยวมันแตกครับ ผมบอกเลย
Weiter, weiter! Greift weiter an! Ausrücken!
เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเรารีบส่งทหารขึ้นไปข้างบน เพราะว่ามีแนวแตกใช่ไหม ตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นละเฮ้ยผมเห็นอะไรแปลกๆหรือผมตาฝาดไม่รู้เมื่อกี้
Achtung!
เราจะตัดศัตรูออกได้ไหม เพราะว่าตอนนี้กองกำลังศัตรูก็เก่งขึ้นนะครับ
Zuhören! Auf geht's!
เดี๋ยวปรับแนวรบใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้
Abstand halten!
เกิดปัญหาขึ้นเล็ก น้อย
Vorwärts, Männer!
อ่ะ เราวาดแบบนี้เอาใหม่ครับ แล้วก็สั่งบุกใหม่ด้วย
Bereit!
เนื่องจากว่าเมื่อกี้มันมากองอยู่ข้างล่างเยอะนะครับ แล้วก็แย่งกัน แย่งกันกิน supply แล้วก็กำลังศัตรูมันก็เลยบุกเข้ามาได้ครับ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะพอกองกำลังศัตรูบุกเข้ามาแบบนี้ก็มีโอกาสที่เราจะจัดการเขาได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เราก็จะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นกับ เอ ไอ อีกตัวนึง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ เดี๋ยวเราก็ชนะแล้วนะครับ อย่าไปซีเรียส ช้าแค่ไหนก็ทำได้นะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ การดึงไกเซอรินกลับมาเป็นผู้นำประเทศ
Ihre Befehle? Ausrücken!
วิ่งเลย อันนี้วิ่งเลยครับเดี๋ยวทำ
Ausrücken!
time stamp นะครับ ระหว่างนี้ก็บุกไปเรื่อยๆก่อนนะทำ speed time
Suchen Deckung!
อ่ะเรียบร้อยนะครับ อย่างที่เห็นก็คือตอนนี้เราชนะสงครามกลางเมืองหมดแหละ
Angetreten!
นะฮะโฟกัสที่เราจะต้อง อัพต่อไปเนี่ยก็คือ Change to the Future of Germany นะครับ แล้วก็ทหารทั้งหมดที่เรามีตอนนี้ลบทิ้งไปก่อนได้เลยนะครับ ให้สร้าง template ขึ้นมา template หนึ่งนะครับ เป็น template กองทัพม้าก็ได้ ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะนะครับ ที่เหลือลบทิ้งไปให้หมด สร้างมันไว้แต่ไม่ต้องเลือกจุดลงนะครับ สักประมาณ สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็ ไม่ต้องทำอะไร ตอนนี้โฟกัสเรื่องการอัพอย่างเดียวก่อนนะครับ เก็บ political power ไว้ อย่าเพิ่งไปกดอัพอะไรเล่นนะฮะ ลืมบอกเลย เพราะว่าเราต้องใช้มันทีเดียวรวดเดียวเลยนะครับ ประมาณ สามร้อย ได้ครับ ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ได้ ประมาณนั้น โอเคนะครับ Revive the Kaiser ได้ไหม ยังไม่ได้นะ เพราะว่าพลังสนับสนุนเรายังขาดอีก สองเปอร์เซ็นต์ ทำไม จำนวนผู้สนับสนุนมันน้อยลงล่ะ นะครับ นับอันนี้ต่อก็ได้ Denazification Campaign นะครับ ลดจำนวนผู้สนับสนุนพวกนาซีเนาะ แล้วก็ เอ่อ ผมอัพ ในเมื่อมันไม่ได้ก็ได้ป่าวะ เนื่องจากว่าจำนวนผู้สนับสนุนระบบกษัตริย์มันลดลงเรื่อยๆเลย เกิดอะไรขึ้นวะ ปกติผมไม่เคยเป็นแบบนี้ สงสัยจะกดโฟกัสผิดไปอันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้กดรีบๆ น่าจะเป็นอันเนี้ยนะครับ โอเคนะครับ โอเคกำลังบวกขึ้นเนาะ แป๊บเดียวได้ อ่ะ เรียบร้อย อัพไคเซอร์ต่อเลยนะครับ โอเค แล้วก็ออกเป็น Return the Kaiser นะครับ ย้ำนะครับว่าการกดโฟกัสตรง Return the Kaiser เนี่ย คุณต้องไม่ให้มีทหารเหลือแล้วนะ เพราะถ้าเหลือทหารแม้แต่คนเดียวนะครับ มีโอกาสที่เนเธอร์แลนด์จะตอบ ตกลงแล้วก็ส่งไคเซอร์คืน อ่ะ ทีนี้ตอนนี้มันไม่ให้เราคืนนะครับ ไม่ต้องปรากฏประกาศสงครามนะ ไม่งั้น วิลเฮล์มที่สองก็อาจจะหนีไปอยู่ที่ฝรั่งเศสแทน นะครับ อันนี้เราก็กดออกมาเลยครับวินเทนที่สามเลยนะครับ ให้เขาขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศ เอาคนลูกขึ้นมาแทน เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เราก็อัพ West Politics เลยนะครับ และสิ่งที่เราต้องทำคือหน้า political action นะครับ จะมี reinstate Prince Wilhelm Right Succession นะครับ คือการบังคับพยายามกดดันให้พระเจ้าวินเฮมที่สามเนี่ยคนลูกเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นไกเซอร์คนปัจจุบันเนี่ยประกาศว่าใครจะเป็นผู้สำเร็จจะเป็นผู้สืบทอดพระราชบัลลังก์แทนนะครับ อันนี้ต้องกดไว้เพื่อบังคับให้เขาเลือกนะครับ ก็กดไว้หนึ่งอัน เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดอันต่อไปด้วยที่ขึ้นมาบรรทัดเดียวกัน ก็คือ modernize the succession law นะครับ คือการทำให้กฎหมายการสืบราชสันติวงศ์เนี่ย มันเขาเรียกว่าล้ำหน้า เขาเรียกว่าทันสมัยมากขึ้นนะครับ ซึ่งการกดอันนี้ลงไปเนี่ย จะทำให้ผู้หญิงมีสิทธิ์ในการขึ้นครองบัลลังก์ด้วยเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันก็คือเหมือนกับว่าในระบบการสืบราชบัลลังก์ผู้ชายอาจจะยังมาไม่ถึงหรือยังไงผมจำไม่ได้แต่ว่าต้องกดต้องกดอันนี้ต้องกดนะครับอ่าทีนี้เราก็รออัพออกมาทางซ้ายนะครับ ในขณะเดียวกันเนาะช่วงเวลานี้นะครับ ให้ทำการเพิ่มความสัมพันธ์ของประเทศอังกฤษเนี่ยด้วยการส่งทูตไปนะครับ เหตุผลหลักๆก็คือเราต้องการให้อังกฤษตอบตกลงในหลายๆเรื่องต่อจากนี้นะครับ และวางทหารลงพื้นได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเก็บทหารไว้แล้ว
Bereit zum Ausrücken.
นะครับ แล้วก็ใส่นายพลเข้าไปสองคนนะครับ
Zuhören. Bereit zum Ausrücken.
เอามันมาล้อม เบลเยียมไว้นะครับ จริงๆตรงนี้ไม่ต้องทำตามก็ได้ แต่ผมอยากทำนะครับ เผื่อได้เบลเยียมฟรีๆเนาะ จากการใช้กำลังทหารกดดันเบลเยียมนะครับ เก็บ political power ไว้เช่นเคยนะครับ อย่าเพิ่งใช้
Bereit.
เนาะ ตอนนี้ให้เราเปลี่ยน ให้เราเปลี่ยนทหารของเราเป็น infantry นะครับ เปลี่ยน template ของมัน ใส่ปืนใหญ่เข้าไปด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าทำได้แล้วนะ ทีนี้เรามาดู West Politics ของเราก่อนนะครับ ก็ accept the British naval dominance นะครับ ไปเลยนะฮะ เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์กับอังกฤษ ยอมรับว่าอังกฤษเป็นเจ้าทะเลนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็ใส่ปืนใหญ่ให้ทหารเรา หนึ่งกระบอกนะครับ จริงๆต้องใส่สักสองกระบอกแล้วเพิ่มทหารราบอีกหน่วยหนึ่งก็จะพอใช้ได้นะครับ นี่ผมอัพอะไรดีล่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเล่นจบละให้มึงฝึกทหารไว้ก็ได้นะครับ
Angetreten.
จะได้มีพลังเยอะๆ แล้วก็ Carve up the Congo นะครับ คือการพยายามไปบีบให้เบลเยียมเนี่ย มันส่งคองโกมาให้เราเนาะ ก็เนี่ยเลยจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องรบกับเบลเยียมนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ขาดปืนใหญ่เป็นล้านกระบอกเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราลดทุกอย่างไปใส่ปืนใหญ่ก็ได้นะครับ สิบห้าเนี่ย
Angetreten!
รอ Carve up the Congo เสร็จเนาะย้ายกองทัพอากาศมานี่ด้วย เผื่อต้องรบ เผื่อต้องใช้ แล้วก็หยุดฝึกทหารก่อน
Befehle!
ไม่ทันแล้วนะครับ อัพไอ้นี่เข้าไป เครื่องบินก็ดี เรียบร้อยพอครับแต่ของกูก็ลง The Anglo German Defense Pact เลยนะครับ การลงนามในสัญญาไม่รุกรานกันและกัน
Zuhören!
อ่ะ ทีนี้ เบลเยียมมันก็จะส่งคองโกคืนนะครับ เรามันตกลงนะครับ และหลังจากนั้นคองโกก็จะเหมือนจะกลายเป็นของเราถูกไหม อ่ะ นี่ครับ กลายเป็นของเราแล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากให้เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างเรา เอ้ย ไม่สงครามกลางเมือง สงครามระหว่างเรากับเบลเยียมเพื่อเร่งให้เราได้ดินแดนเขาเนี่ย หลังจากได้ดินแดนมาปุ๊บให้ปล่อยคองโกเป็นรัฐหุ่นเชิดไว้นะครับ หลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งนะครับ
Befehle!
ถูกไหม ผมจำผิดไหมหรือว่ามันแก้ไปแล้ว เอ้ยเงียบเลยวะเออไม่รู้เหมือนกันวะครับหายไปแล้ว <laughs> เออไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน แต่โดยปกตินะครับ จากที่ผมจำได้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราได้ดินแดนของคองโกมาเนาะทำเร็วๆอะนะครับ แล้วคองโกมันไม่ยอมเนี่ย เราปล่อยบอทคองโกออกไปเป็นอิสระปุ๊บ เหมือนอ่าประเทศเบลเยียมมันจะประกาศสงครามกับเรานะครับ เหมือนพยายามจะดึงตัวอาณานิคมของมันคืน แต่ว่าไม่ใช่สาระสำคัญของคลิปนี้นะครับ เป็นแค่วิธีการเล่นหนึ่งที่ผมเห็นฝรั่งเขาทำ แต่ว่าวิธีการที่เราจำเป็นต้องทำคือเราจะต้องทำให้เราเนี่ยมีค่าความสัมพันธ์ที่ดีกับอังกฤษไว้ แล้วก็ให้อังกฤษเนี่ยมันลงนามในสนธิสัญญากับเรานะครับปุ๊บพอมาลงนามรับรองเอกราชเสร็จปุ๊บนะครับ จะมีหน้านโยบายด้านการต่างประเทศโผล่ขึ้นมา ซึ่งจะเขียนว่า request restoration of the British title นะครับ คือการขอตำแหน่งพยศ เขาเรียกว่า ตำแหน่งอะ title อะครับตำแหน่งของ ราชวงศ์นะครับที่อังกฤษเคยให้อะในสมัยก่อนอะขอคืนนะครับเพราะว่าอังกฤษมันยึดไปตอนช่วงปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดอย่างที่ผมเคยบอกไป กดเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีอังกฤษอังกฤษจะตอบตกลงนะครับแต่ถ้าไม่ดีอังกฤษจะไม่ให้อ่าถ้าอย่างนี้ก็คืออังกฤษให้ละนะครับสำคัญตรงนี้ครับ พออังกฤษกดตกลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องจัดพระราชพิธีในการมอบยศนั้นคืนเขาเรียกว่า Royal Title นะครับ ไอ้ title ตรงนั้นอ่ะมันจะต้องมีการจัดพระราชพิธีในระบบในระบบแบบกษัตริย์นะครับเพื่อที่จะมอบ ยศคืนให้นะครับโดยที่ต้องไปทำที่อังกฤษ การที่ต้องไปทำที่อังกฤษเนี่ยนะครับคือจะต้องนั่ง ฮินเดนเบิร์ก เรือเหาะไปนะครับ สำคัญตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้ควีน วิกตอเรียหลุยขึ้น เราจะต้องส่ง เขาไปก่อนคนแรกนะครับเพื่อให้เขาไปช่วยจัดงาน นะครับส่งเขาไปคนเดียวนะครับแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะได้ควีนวิกตอเรียหลุยมาเพราะมันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้ากดอันล่างนี่คือไปกันหมดเลย นะครับผมก็ตัวของผู้นำมันก็จะไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าพระเจ้าวินเฮมก็จะไม่ ไม่ตายนะพอเรากดเสร็จปุ๊บนะครับเวลาเดินไปแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวรอดูครับ เรือเหาะฮินเดนเบิร์กไฟลุกท่วมที่ลอนดอนแล้วก็ระเบิดนะครับ ผลตรงนี้ทำให้คนทุกคนเลยที่ตามไปทีหลังนะครับที่ไม่ใช่วิกตอเรียหลุยเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมด เครือญาติที่อยู่ก่อนหน้าคนที่ จะต้องขึ้นรับตำแหน่งแทนเนี่ยตายหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ ตำแหน่ง ก็ต้องตกมาที่ไกเซอรินวิกตอเรียที่หนึ่ง ซึ่งก็คือ วิกตอเรียหลุยของเรานั่นเองครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้วิกตอเรียหลุยซึ่งเป็นผู้หญิง ขึ้นมาปกครองประเทศเยอรมนี เรียบร้อยทีนี้เราก็สามารถเล่นเกมต่อได้เลยนะครับตรงนี้ก็คือจะถือว่าสิ้นสุดในเรื่องของการทำอีเวนต์แล้วนะครับ เราสามารถ อัพ Real Politics นะครับแล้วก็ อัพมาทางพวกนี้ได้ซึ่งจะเป็นการเข้าไปแทรกแซงกิจการบ้านเมืองของประเทศเพื่อนบ้านเราในพื้นที่ใกล้ๆนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับแต่ถ้าเรานะครับอยากเล่นเป็นอ่าเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เป็นคนที่พยายามที่จะเปลี่ยนโลกให้ประเทศส่วนใหญ่มันกลับมาเป็นระบบกษัตริย์ก็เล่นได้นะครับมันมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับคือการดึงดึงพวกประเทศพวกนี้ ส่ง คนเข้าไปแทรกซึมในรัฐบาลเปลี่ยนให้เขากลายเป็นระบบกษัตริย์นะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนด้วยการการันตีคือจะกลายเป็นตำรวจโลกแทนหรือจะบุกคนทั้งโลกก็ทำได้เนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะครับที่สำคัญก็คือถ้าคุณเล่นแบบบุกชาวบ้านใกล้ๆบ้านเนี่ย Restore the Holy Roman Empire ก็จะโผล่มาแล้วนะครับคือเราสามารถอัพ การสถาปนา จักรวรรดิโรมันอาศักดิ์สิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็จะทำให้ ได้ตัวของ buff ในเรื่องของกองทัพขึ้นมาเปลี่ยนธงเปลี่ยนชาติ แต่ว่าผู้นำก็จะเป็นวิกตอเรียหลุยเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนรัฐสภาจากไรสตาร์กเป็นวอกชาลอันนี้ผมอ่านไม่ถูกนะจ๊ะ <laughs> ก็ทั้งหมดสำหรับคอนเทนต์วันนี้มีราวนี้นะครับ ยังมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนสำหรับประเทศเยอรมนี ซึ่งผมจะมาทำให้ทุกท่านดูในอนาคตข้างหน้า บอกก่อนว่าอีกคนนึงนี่ทำยากกว่าวิกตอเรียหลุยเยอะเลยนะครับ แต่เป็นบุคคลที่เป็นตัว secret เหมือนกันนะ ใบ้ให้ก่อนว่าเป็นคนใกล้ชิดของอดอล์ฟฮิตเลอร์ แต่จะเป็นใครยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ชอบถูกใจใช่กดแชร์นะครับ อยากได้คลิปอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ สนุกกับคลิปผมไหมอะไรยังไงนะครับ อยากให้สอนอะไรพิมพ์มาได้หมดในใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ